ไนท์ ธนสรติดโควิดปอดทะลุเกือบตาย สั่งเสียแล้วปลงชีวิต จากนี้ตายได้ทุกเมื่อ หวิดสิ้นชื่อสำหรับไนท์ ธนสรเลิศลาภวรางกูลนักแสดงหนุ่มและหัวเรือใหญ่ เอ็นดู ENTERTAINMENT ติดโควิดอาการหนักปอดทะลุเกือบตาย ต่อจากนี้ปลงกับชีวิตอาจตายได้ทุกเวลา เจ้าตัวเปิดเผยว่าตอนนี้เพิ่งออกจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์พักรักษาตัว สี่สิบห้า วัน อาการหนักมาก หนักกว่าคุณณวัฒน์ของผม เชื้อลงปอดจนถึงขั้นปอดทะลุต้องให้ออกซิเจนตลอดทุกวัน ทุกวันนี้เวลานอนก็ต้องใช้ออกซิเจนช่วย เพราะมันสามารถตายได้ทุกเวลาทรมานมาก ช่วงนี้ผมต้องเข้าไปในโรงพยาบาลบ่อยตามหมอนัด เพราะเป็นโรคหลายอย่างที่ตามมาหลังจากหายโควิดก็ต้องค่อยๆตรวจอาการตลอด ค่อยๆบำบัดทีละจุด บอกเลยว่าคนที่กำลังจะตายหรือเกือบตายเพราะโควิดมันทรมานมากๆหายใจไม่ออก เหนื่อย กินไม่ได้ ลิ้นก็ไม่มีรสชาติ กลิ่นก็ไม่ได้ หลงหลงลืมลืม เวียนหัวนอนก็ไม่หลับ มันเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยตอนนี้ ปลงมาก เพราะตอนนี้อาการยังไม่ดีขึ้นเลย เพียงแต่ตอนนี้หมอบอกว่าเราสามารถออกไปทำงานได้แล้ว แต่ห้ามหนัก เพราะโควิดเชื้อมันตายแล้ว แต่อาการของปอดต้องค่อยๆรักษากันไป ตอนนี้ขนาดพูดยังเหนื่อยเลย ตอนนี้ปลงกับชีวิตมาก อยากบวชเลยด้วยซ้ำรักโลภโกรธหลงหายหมด เงินทองผมมองว่านอกกาย ตอนนี้อยากทำบุญเยอะๆ อยากทำความดี อยากช่วยเหลือ อยากช่วยคนที่กำลังเดือดร้อน อยากช่วยคนที่มีผลกระทบจากโควิด และคนที่ติดโควิดเท่าที่ผมจะช่วยได้ครับ ไนท์ ธนสรกล่าว